ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถชนกันนะครับวันเกิดเหตุนะครับจำเลยนะครับก็ได้ขับรถบรรทุกนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นรถบรรทุกพ่วงนะครับมีหัวแล้วก็มีหางด้วยนะครับวันเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยได้หยุดรถนะครับแล้วก็ไปดูล้อรถนะครับว่ารถของตัวเองเนี่ยมีอาการเนี่ยเสียหรือว่ามันชำรุดบกพร่องยังไงนะครับทีนี้ครับตอนที่จำเลยจอดนะครับรถเนี่ยก็ได้ล้ำเข้าไปนะครับในช่องเดินรถแล้วก็ตอนที่จำเลยจอดรถเนี่ยนะครับจำเลยนะครับไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไฟนะครับซึ่งโดยปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถบรรทุกนะครับอาจจะต้องเวลาหยุดรถนะครับในเวลาที่กลางคืนนะครับหรือผู้ที่ขับรถโดยปกติทั่วไปนะครับถ้าจอดรถเนี่ยนะครับจะต้องมีไฟสัญลักษณ์นะครับหรือไฟแสงสีแดงนะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับก็เป็นเหตุนะครับให้รถคันที่มาตามหลังเนี่ยนะครับเป็นรถยนต์นะครับมองไม่เห็นรถที่จำเลยจอดอยู่นะครับพุ่งเข้าไปเนี่ยนะครับชนด้านท้ายรถยนต์บรรทุกของจำเลยนะครับคนขับรถเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสโชคร้ายนะครับคนที่นั่งโดยสารมากับรถยนต์นะครับซึ่งเสียชีวิตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการที่จำเลยนะครับจอดรถเนี่ยล้ำเข้าไปเนี่ยนะครับบนท้องถนนเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้จัดไฟแสงนะครับให้รถเนี่ยนะครับซึ่งผู้ร่วมทางเนี่ยนะครับเขาเนี่ยสามารถเห็นรถได้ด้วยเนี่ยนะครับจำเลยนะครับถูกพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับท่านเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานนะครับส่งสำนวนฟ้องนะครับมีความเห็นนะครับฟ้องจำเลยนะครับคนที่จอดรถยนต์บรรทุกนะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับอันตรายสาหัสนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่จำเลยนะครับจอดรถล้ำเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็การที่จำเลยนะครับมีความผิดนะครับฐานไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือเนี่ยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับมาตรา 78 นะครับวรรคแรกหรือไม่แล้วก็การที่จำเลยนะครับไม่หยุดรถและแสดงตนต่อพนักงานเจ้าที่และแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าที่นะครับจำเลยเนี่ยจะมีความผิดเนี่ยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ยมาตรา 160 หรือไม่นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 นะครับและก็มาตรา 291 มาตรา 300 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 91 วางหลักไว้แบบนี้นะครับเมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตามเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้นะครับอนุ1นะครับ10 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงนะครับไม่เกิน3ปีอนุ2นะครับ20 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่มีโทษหนักสุดจำคุกอย่างสูงเกิน3ปีแต่ไม่เกิน10ปีนะครับอนุ3 50 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน10ปีขึ้นไปนะครับเว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษจำคุกตลอดชีวิตมาตรา291วางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทมาตรา300วางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 นะครับเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 11 เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่จะมองเห็นคนรถหรือสิ่งของนะครับในทางได้โดยชัดแจ้งภายในระยะไม่น้อยกว่า 150 เมตรผู้ขับขี่นะครับซึ่งขับรถในทางเนี่ยต้องเปิดไฟนะครับหรือใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับมาตรา 43 วางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถอนุ3เนี่ยในลักษณะกีดขวางการจราจรอนุ4นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับมาตรา 61 วางหลักไว้แบบนี้นะครับในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่จะมองเห็นรถที่จอดในทางเดินรถได้โดยชัดแจ้งในระยะไม่น้อยกว่า 150 เมตรนะครับผู้ขับขี่ซึ่งจอดรถในทางเดินรถหรือไหลทางต้องเปิดไฟหรือแสงไฟตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตรา 78 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 78 มี 2 วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดขับรถหรือขี่หรือควบคุมสัตว์ในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตาม ต้องหยุดรถหรือสัตว์นะครับและให้ความช่วยเหลือตามสมควรพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับกับต้องแจ้งชื่อตัวชื่อสกุลและที่อยู่ของตนนะครับและหมายเลขทะเบียนรถแก่ผู้ได้รับความเสียหายด้วยวรรค2นะครับในกรณีที่ผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หลบหนีไปหรือไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสถานที่เกิดเหตุนะครับให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้กระทำความผิดและให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจยึดรถคันที่ผู้ขับขี่หลบหนีนะครับหรือไม่แสดงตนว่าเป็นผู้ขับขี่จนกว่าคดีจะถึงที่สุดหรือได้ตัวผู้ขับขี่นะครับถ้าเจ้าของหรือผู้ครอบครองไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน6เดือนนับตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับให้ถือว่ารถนั้นเป็นทรัพย์สินซึ่งได้ใช้ในการกระทำความผิดหรือเกี่ยวกับการกระทำความผิดและให้ตกเป็นของรัฐนะครับมาตรา160มี3วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา78ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวรรค2วางหลักไว้แบบนี้นะครับถ้าการไม่ปฏิบัติตามมาตรา78เป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือตายนะครับผู้ไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน6เดือนหรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวรรค3นะครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุ 1 อนุ 5 หรืออนุ 8 ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 185 วรรค 1 มาตรา 215 และมาตรา 225 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 185 วรรค 1 คือไฮไลท์ของคดีนี้นะครับวางหลักไว้แบบนี้นะครับถ้าศาลเห็นว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดก็ดีคดีขาดอายุความแล้วก็ดีมีเหตุตามกฎหมายที่จำเลยไม่ควรต้องรับโทษก็ดีให้ศาลยกฟ้องโจทก์ปล่อยจำเลยไปนะครับแต่ศาลจะสั่งขังจำเลยไว้หรือปล่อยชั่วคราวระหว่างคดียังไม่ถึงที่สุดก็ได้วรรค2นะครับเมื่อศาลเห็นว่าจำเลยได้กระทำผิดและไม่มีการยกเว้นโทษตามกฎหมายให้ศาลลงโทษแก่จำเลยตามความผิดนะครับแต่เมื่อเห็นสมควรศาลจะปล่อยจำเลยชั่วคราวระหว่างคดียังไม่ถึงที่สุดก็ได้นะครับมาตรา 215 วางหลักไว้แบบนี้นะครับนอกจากที่บัญญัติมาแล้วให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งศาลชั้นต้นมาบังคับในชั้นศาลอุทธรณ์ด้วยโดยอนุโลมคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกมาตรา 225 เข้ามาปรับด้วยนะครับให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์นะครับมาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้งคดีเนี่ยครับผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 มาตรา 78 วรรค 1 มาตรา 160 วรรค 1นะครับต้องเป็นผู้ขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลนะครับหรือทรัพย์สินของผู้อื่นและไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือพร้อมแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งการจะเป็นความผิดดังกล่าวได้ต้องเป็นผู้ขับรถที่กำลังแล่นอยู่นะครับหาใช่กรณีที่ผู้ขับรถจอดหรือหยุดรถไม่เมื่อเหตุเกิดขณะจำเลยจอดรถนะครับจำเลยเนี่ยจึงไม่มีความผิดฐานขับรถในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นตามบทบัญญัติมาตราดังกล่าวนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยแม้จำเลยที่1เนี่ยจะไม่ได้ยกขึ้นในชั้นอุทธรณ์และฎีกาแต่เป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับศาลฎีกาเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยและพิพากษายกฟ้องได้ในข้อหาดังกล่าวได้นะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 185 วรรค 1ประกอบมาตรา 215 และมาตรา 225 คดีเนี่ยครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องนะครับขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองเนี่ยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 61 78 มาตรา 151 นะครับ 157 มาตรา 160 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 300 และมาตรา 91 นะครับคดีนี้ครับจำเลยทั้งสองเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองนะครับมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 3 อนุ 4 นะครับมาตรา 151 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 300 และจำเลยที่1นะครับมีความผิดเนี่ยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 61 71 157 นะครับ160 นะครับและมาตรา 78 วรรค 1 การกระทำของจำเลยที่1นะครับเป็นความผิดหลายกรรมให้เรียงกระทงลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 นะครับเฉพาะความผิดฐานขับรถโดยประมาทเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 ให้จำคุกจำเลยทั้งสองนะครับคนละ 3 ปีฐานขับรถในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับไม่ให้ความช่วยเหลือและแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่ใกล้เคียงทันทีให้จำคุกจำเลยที่1นะครับมีกำหนด15 วันรวมจำคุกจำเลยที่1นะครับมีกำหนด3 ปี 15 วันจำเลยทั้งสองเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์ภาค 6นะครับท่านพิจารณาแล้วเนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่าไม่ปรับบทลงโทษจำเลยที่2ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 300นะครับโทษจำคุกจำเลยที่2เนี่ยให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดนะครับ2 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 นอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นจำเลยที่1เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับโดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้ศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าพิเคราะห์แล้วเนี่ยข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 6 และที่คู่ความไม่ได้ฎีกาโต้แย้งกันว่าตามวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้องนะครับจำเลยที่1เนี่ยขับรถบรรทุกคันหมายเลขทะเบียนนะครับ701414เชียงใหม่พ่วงรถพ่วงนะครับหมายเลขทะเบียน701415เชียงใหม่นะครับไปตามถนนพหลโยธินจากจังหวัดตากนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อถึงหลักกิโลเมตรที่413ถึง414นะครับจำเลยที่1เนี่ยจอดรถที่ไหล่ทางนะครับเพื่อตรวจยางรถต่อมาจำเลยที่2นะครับขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนเนี่ยกไก่4067กำแพงเพชรนะครับมีนายรามผู้ตายนะครับโดยสารมาด้วยมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะครับด้วยความเร็วสูงและด้วยความประมาทชนท้ายรถพ่วงดังกล่าวนะครับด้านขวาเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายจำเลยที่2เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสและรถทั้งสองคันเนี่ยเสียหายนะครับหลังเกิดเหตุนะครับจำเลยที่1เนี่ยไม่หยุดให้ความช่วยเหลือตามสมควรไม่แสดงตัวและไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับในทันทีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาจำเลยที่1ว่าจำเลยที่1นะครับกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่โจทก์มีนายบุญเลิศนะครับเบิกความเป็นพยานว่าขับรถไปตามถนนเกิดเหตุนะครับเมื่อถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นรถที่จำเลยที่2นะครับขับชนท้ายรถพ่วงนะครับไม่ได้เปิดไฟและด้านท้ายของรถพ่วงเนี่ยอยู่ในลักษณะเฉียงออกถนนนะครับไม่ชิดขอบทางในส่วนที่ไม่ลาดยางนะครับพยานเนี่ยไปแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจที่ตู้ยามทราบนะครับจ่าสิบตำรวจจรัญเนี่ยนะครับเบิกความเป็นพยานโจทก์สนับสนุนว่าเมื่อได้รับแจ้งความจากนายบุญเลิศนะครับได้ออกไปดูที่เกิดเหตุนะครับเห็นรถยนต์ด้านหน้าเนี่ยนะครับพังยับเยินจอดอยู่ท้ายรถพ่วงนะครับซึ่งจอดอยู่ข้างทางรถพ่วงนะครับไม่ได้เปิดไฟกระพริบแต่เปิดไฟหรี่นะครับไว้บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีแสงไฟฟ้านะครับนางสุนันท์เนี่ยภรรยาของจำเลยที่1นะครับซึ่งนั่งรถมากับจำเลยที่1ด้วยในวันเกิดเหตุนะครับเบิกความเป็นพยานโจทก์ว่าจำเลยที่1นะครับขับรถยนต์บรรทุกและรถพ่วงบรรทุกแร่นะครับมาจากจังหวัดลำพูนเมื่อถึงที่เกิดเหตุนะครับจำเลยที่1เนี่ยจอดรถบริเวณไหล่ทางซึ่งมีความกว้างเนี่ยเท่ากับช่องเดินรถ1ช่องนะครับโดยท้ายรถพ่วงด้านขวานะครับเอียงเข้าไปในช่องเดินรถเล็กน้อย ร้อยตำรวจเอกนฤมิตนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเบิกความว่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะครับรถเก๋งเนี่ยชนท้ายรถพ่วงจอดอยู่บริเวณไหล่ทางนะครับส่วนท้ายรถพ่วงเนี่ยล้ำเข้ามาในช่องเดินรถพยานเนี่ยทำแผนที่สังเขปนะครับแสดงที่เกิดเหตุภาพถ่ายที่เกิดเหตุเห็นว่าพยานโจทก์นะครับเบิกความเนี่ยสอดคล้องกันนะครับไม่มีพิรุธโดยเฉพาะร้อยตำรวจเอกนฤมิตนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นผู้ไปตรวจที่เกิดเหตุในคืนเกิดเหตุนะครับซึ่งรถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุได้จัดทำแผนที่นะครับสังเขปแสดงสถานที่เกิดเหตุซึ่งจำเลยที่1เนี่ยก็ลงชื่อรับรองความถูกต้องไว้ที่จำเลยที่1นะครับโต้แย้งว่าพนักงานสอบสวนนะครับให้จำเลยที่1เนี่ยลงชื่อก่อนโดยยังไม่ได้วาดแผนที่นะครับและรถของจำเลยที่1เนี่ยจอดชิดขอบถนนเนี่ยมากกว่าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยระบุไว้ในแผนที่ดังกล่าวนั้นเป็นการกล่าวอ้างโดยไม่มีพยานมาสนับสนุนนะครับจึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟังตามแผนที่สังเขปเนี่ยแสดงสถานที่เกิดเหตุนะครับปรากฏว่ารถยนต์บรรทุกและรถพ่วงที่จำเลยที่1ขับเนี่ยจอดอยู่ตรงไหล่ทางซึ่งทำเป็นช่องเว้านะครับเข้าไปจากแนวถนนเพื่อให้จอดรถโดยหัวรถยนต์บรรทุกนะครับอยู่ห่างจากขอบถนนด้านซ้ายนะครับประมาณ1เมตรและส่วนท้ายของรถพ่วงนะครับด้านซ้ายเนี่ยอยู่ห่างจากขอบถนนเนี่ยประมาณ 2.6 เมตรนะครับและส่วนท้ายรถพ่วงนะครับด้านขวาเนี่ยอยู่ห่างแนวเส้นแบ่งกลางถนนนะครับประมาณ5เมตรเมื่อพิจารณาจากแนวถนนนะครับช่องเดินรถของจำเลยที่1ซึ่งกว้างประมาณ6เมตรจึงฟังได้ว่ารถยนต์บรรทุกคันที่จำเลยที่1นะครับขับจอดอยู่ในลักษณะไม่ขนานไปกับแนวขอบถนนด้านซ้ายนะครับโดยมีส่วนรถพ่วงเนี่ยด้านหลังข้างขวานะครับเฉียงล้ำเข้าไปในช่องเดินรถขณะเกิดเหตุนะครับเป็นเวลากลางคืนบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยมีเสาไฟฟ้านะครับแต่ไม่ได้เปิดไฟไว้และไม่ปรากฏว่ามีแสงสว่างจากที่ใดอีกตรงที่เกิดเหตุนะครับจึงมีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่นะครับจะมองเห็นรถที่จำเลยที่1จอดไว้โดยชัดแจ้งในระยะไม่น้อยกว่า150 เมตรจำเลยที่1นะครับต้องเปิดไฟและใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงฉบับที่2 พ.ศ. 2522 นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 ข้อ 14 กล่าวคือเมื่อผู้ขับขี่นะครับจอดรถในทางเดินรถหรือไหล่ทางหากเป็นกรณีที่เป็นรถยนต์นะครับต้องใช้โคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถนะครับและในกรณีที่เป็นรถพ่วงต้องใช้โคมไฟสีนะครับติดไว้ที่ด้านข้างของตัวถังรถแต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยที่1นะครับได้เปิดไฟหรือใช้แสงไฟดังกล่าวคงได้ความจากจำเลยที่1ว่าเปิดไฟกระพริบพร้อมกับไฟหรี่ไว้เท่านั้นนะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะพอเพียงที่จะทำให้ผู้ขับรถนะครับแล่นมาในช่องเดินรถที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับพอที่จะหลีกเลี่ยงหรือห้ามล้อได้ทันนะครับหรือไม่ เมื่อจำเลยที่1นะครับไม่ได้เปิดไฟหรือใช้แสงสว่างตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงดังกล่าวนะครับและจอดรถเนี่ยในลักษณะที่ส่วนท้ายของรถพ่วงเนี่ยนะครับล้ำเข้าไปในช่องเดินรถจึงเป็นการกระทำโดยประมาทและเป็นเหตุให้เกิดการชนกันดังกล่าวนะครับจำเลยที่1เนี่ยมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายแก่กายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 300 ที่จำเลยที่1ฎีกาว่าเหตุเกิดจากความประมาทของจำเลยที่2แต่ฝ่ายเดียวฟังไม่ขึ้นนะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่1ว่าจำเลยที่1นะครับกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 78 วรรค 1และมาตรา 160 วรรค 1หรือไม่เห็นว่านะครับผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 78 วรรค 1มาตรา 160 วรรค 1ต้องเป็นผู้ขับรถนะครับในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นและไม่หยุดให้ความช่วยเหลือพร้อมแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งการจะเป็นความผิดดังกล่าวได้ต้องเป็นผู้ขับรถที่กำลังแล่นอยู่หาใช่กรณีที่ผู้ขับรถเนี่ยที่จอดหรือหยุดรถไม่เมื่อเหตุเกิดขึ้นนะครับขณะจำเลยจอดรถนะครับจำเลยเนี่ยจึงไม่มีความผิดฐานขับรถในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นตามบทมาตราดังกล่าวปัญหาดังกล่าวนะครับแม้จำเลยที่1เนี่ยจะไม่ได้ยกขึ้นในชั้นอุทธรณ์และฎีกาแต่ก็เป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับศาลฎีกานะครับมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยและพิพากษายกฟ้องในข้อหาดังกล่าวได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 185 วรรค 1ประกอบมาตรา 215 และมาตรา 225 ที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาค 6 นะครับลงโทษจำเลยที่1เนี่ยในความผิดฐานดังกล่าวศาลฎีกานะครับไม่เห็นพ้องด้วยส่วนที่จำเลยที่1นะครับขอให้ลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษนั้นเห็นว่าหลังจากศาลอุทธรณ์ภาค 6 นะครับมีคำพิพากษาแล้วจำเลยที่1นะครับตกลงชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นางพรอนงนะครับภรรยาของผู้ตายนะครับจำนวนเนี่ย 400,000 บาทจนภรรยาผู้ตายและทายาทนะครับพอใจปรากฏตามหลักฐานตามบันทึกการรับเงินและเอกสารประกอบแนบท้ายฎีกานะครับเมื่อไม่ปรากฏว่าจำเลยที่1เนี่ยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนและพิจารณาประกอบกับพฤติการแห่งคดีแล้วกรณีเนี่ยมีเหตุอันสมควรที่จะรอการลงโทษให้จำเลยที่1นะครับฎีกาของจำเลยที่1ฟังขึ้นบางส่วนพิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องจำเลยที่1นะครับในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 มาตรา 78 วรรคหนึ่งนะครับมาตรา 160 วรรคหนึ่งคงจำคุกจำเลยที่1นะครับมีกำหนด 3 ปีโทษจำคุกจำเลยที่1นะครับให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปีนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 นอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 6 ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1368/2549 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับท่านเนี่ยถูกชนนะครับแล้วก็เราพยายามจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือว่าติดต่อคู่กรณีไม่ได้ถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วเป็นฝ่ายถูกเนี่ยท่านติดขัดปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเป็นฝ่ายประมาทนะครับแล้วท่านเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนเขานะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสหรือว่าเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับหรือว่าต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยได้จัดทำประกันภาคบังคับหรือพรบไว้หรือไม่เราอยากให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือไม่มีประกันภาคบังคับนะครับแล้วก็ถ้าเรามีประกันภาคบังคับแล้วนะครับหรือมีพรบแล้วเนี่ยท่านเนี่ยควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยเวลาเราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็ยังมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับเวลาท่านเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือว่าโบรกเกอร์นะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์เนี่ยที่จะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทนะครับเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุการณ์เฉี่ยวชนกันขึ้นมานะครับบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะเข้ามารองรับเลยนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำหลักเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ย มาให้กับทีมงานของเรา วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับ วันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ